รถราคาแสนกว่าบาทเข้ามาอีกแล้วนะครับ ซื้อให้ทันแล้วกัน คันนี้มือเดียวป้ายแดงด้วยเจ้าของเก่าเป็นสจวตนะ กับนิสสันเทียน่า สองร้อย เอ็กซ์ แอล คันนี้ปี สองพันสิบสอง ไฟหน้าเดิมๆ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งกระจังหน้าโครเมียมดู สปอร์ตไหมล้อแม็กเดิมโรงงาน สิบหก นิ้วนะครับ คันนี้ออกห้างล้านกว่า กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว คิ้วโครเมียมตัดรอบคัน มือเปิดโครเมียมเป็น keyless ครบ สอง ดอก ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อ มาที่ฝาท้ายอยู่ครบเต็มเลเวลเลย สปอยเลอร์ตูดเป็ดตรงนี้ โลโก้นิสสันเทียน่า สองร้อย เอ็กซ์ แอล ตรงรุ่นเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วย สีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ภายในก็จะได้สีดำมาแบบนี้ คอนโซลเนียนๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction push start กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้า สี่ บานออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ จอบินเดิมจากโรงงานแอร์ dual แยกซ้ายขวา ซี ดี หก แผ่นด้วยนะ คันนี้เกียร์ออโต้ มี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีดำ แบบปรับไฟฟ้าทั้งหน้าหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดว่าเนียนสุดๆเลยเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิท winch code ที่ฝากระโปรงอยู่ครบ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน สี่ สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้าเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะ คันนี้ สอง ระบบติดแก๊สหัวฉีด Energy Reform เรียบร้อยแล้ว ตกกิโลละหนึ่งบาทเท่านั้นเองแบตเตอรี่ Panasonic ด้วยที่สำคัญผ่อนแค่ สี่พัน ตลอดอายุสัญญา โอ้โห รถผู้บริหาร และราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน